รีวิวคันเบ็ด เหยื่อปลอม เบ็ดตกปลา นี่ปลา ปลาปลอม นี่ยังนี่ ปลาเป้า กบ โอ้ คือกบ กบ
เอาไว้กิน ปลาโด ล่อปลาโด ล่อปลาโด ล่อปลาโด
นี่ปลายัง
นี่ปลาตะเพียน
เอาไว้ เอาไว้ เอาไป ปลาลูกกัน ปลาค่อ ปลาเชือกเนาะ
ดูเบ็ดก่อน
คันเบ็ด รีวิวคันเบ็ด เออ ยังเมื่อกี้
ปลาพายเอาเลย
นี่ก็ไป
พาว่าง
ตัวนี้มาห่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ตัวนู้นห่ออย่างหนาเลย
เนี่ย เอาอะไรเขา คันเบ็ดตกปลา
ไม่ได้เลย
ว้าย
โอ้ย ปลา ปลา ไป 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 นี่มือเมื่อกี้ ปลาปลอม โบนี่ โอ้ คักนี่ เงาคักนี่
เม็ด 80
ปลา อันนี้เบ็ดของยาย
เอาประกอบให้ดู
ประกอบไปบ่
เบ็ดตกปลาของแม็กนะ
ตักเม็ด
เดี๋ยวประกอบให้ บ่เอาดอก
ไม่ใช่ อันนี้ของหนูซื้อมานะ
โอ้ คัก
จะเล่นเล่นตกปลา แล้วก็อันนี้ด้วย
อย่าเอาไปใส่น้ำ
โอ้ย โอ้ย เกี่ยเลย
ปลาซะแล้ว
อ่ะ
เอาไปล่อปลาซะแล้ว
ของบักคิวกออยู่กกผักกุ่มตัวหนึ่ง
ได้บ่ปลา
เอ็นอยู่ไส
อันนี้นะ
มีหยัง มีหยัง มีหยัง
โอ้ย ตาย
แหวะ แหวะ แหวะหมด
จะลอกว่าให้เอ็น
เออ ตายแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิปไว้บ่ะ
บ่มีเอ็น เฮ็ดแบบนี้ ไม่เชื่อ
ไม่มีเอ็นเลย
เอ็น เอา เอ็นเลย
เขามาใส่ให้
ส่งมาให้หน่อยเด้อ
เขาลืม
ส่งมาให้เด้อ อร่อย ห้าที
เออ โอเค
อันนี้ไป ก็ตาย
เอาลอกหมุน
ไม่ เราไม่มีเอ็นนะ
อันนั้นมันเฮ็ดหมุนซ้ายแล้ว อันนี้หมุนขวา
ของแถมนี่เป็นของขายบาย
มันถอดตัวนี้ออกวะ
มันหมุนได้อยู่นะ มันเปลี่ยนได้นะ
ปกติมันอยู่ข้างนี้
เออ ถอดตัวนั้นแล้วออกนะ
ยังไง
เอาสลับมาทางนี้
มือเอง
เขาเอาอันนั้นให้ใส่เอง
ลืม ลืม ลืม
ซื้อแพง
ตะไคร้อยู่ ในเฮือนน่ะมี
ค่อยบาย ค่อยบาย
ซื้อให้บักเติ้ลซื้อไว้น่ะ
มันใส่เอ็นเบอร์หยังล่ะ
ปลาใหญ่ต้องเบอร์ใหญ่ สาย 3,000 4,000 สาย
แพงแพงหมด
สายใหญ่ก็มี
มันต้องใหญ่นะ พวกปลาโดปลาค่อใหญ่ เพราะอันนี้ซื้อเบ็ดเฉพาะปลาโดเลย
ปลาโดเลย
4 โลฮอด 10 โลตัวนี้
ว่า
คันเบ็ดอะนะ